นี่เราอยู่ที่ฟาร์มปูนิ่ม
แต่ว่าแล้วแต่ไซส์นะอย่างเช่นไซส์นี้ก็ได้ประมาณแปดตัวครับ
หาดเจ้าหลาว
แล้วแล้วกลับวันเสาร์แล้ว
นะฮะ เดี๋ยวพี่จับนี้มาดูก่อนว่าอันนี้คือมันลอกคราบตัวตัวลอกคราบมันมันเออ
หน้า
อันนี้คือลอกคราบ
ลอกคราบคือมันจะลอกแบบ
เวลาเขาลอกคราบก็เพื่อให้ไซส์เขาเขาขยายตัวขึ้น
ใหญ่
ตัวเขาจะใหญ่ขึ้นประมาณเนี้ยเวลาเขาลอกไปแล้วครับ
อ๋อ
มันก็ต้องตายเลยสิ
ตายก็ต้องแช่เย็นเอาไหมเอาจะได้สั่งไว้ให้
อืม ลอกมันจะลอกคราบทั้งหมดเลยมีตาเตออะไรตับไตไส้พุงออกหมดเลย
ใช่ครับ ตับ อันนี้คือปอดของเขานะครับ หรือชาวบ้านเรียกว่านมปู เป็นปอดก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม
แล้วตรงนี้ก็เป็นกระเพาะ อันนี้ก็คือดวงตาเขาก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน เป็นตัวใหม่หมดเลย คือปูนิ่มค่อนข้างสะอาดครับ
อืม
ใหม่ๆ
แต่ไม่จะเป็นปูทะเลปูดำ
นิยมเลี้ยงกันจะเป็นปูทะเลหรือปูดำนี่แหละครับถ้าปูม้าก็มีเลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ไม่ค่อยสำเร็จ
ครับผม พอพี่จับมามันก็มันพอลอกคราบเสร็จแล้วมันก็จะพี่เอามาแช่ไว้ในตัวน้ำ
เราแช่น้ำจืดไว้เพื่อไม่ให้เขาแข็งตัวไปมากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวก็รอแช่แข็งส่งขายได้ต่อไป
อืม
หรือลูกค้าท่านใดสนใจแบบเป็นๆก็เอากลับไปได้เลยครับ
อ๋อมันก็จะนิ่ม
โลละสี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
นี่ที่จะไปแบบเป็นหรือแบบ
ร้อยเก้าสิบ
ๆสี่ร้อยเก้าสิบบาทถ้าถ้ามันลอกคราบเสร็จแล้วมันก็อยู่ประมาณกี่นาทีนะพี่มันจะแข็งตัว
ตาย
ชั่วโมงที่ห้าก็เริ่มแข็งแล้วครับ
อ๋อชั่วโมงที่ห้าสี่ชั่วโมงกว่า
ถ้าถ้าอยู่ในน้ำทะเลนะ
คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเอา แต่ถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ไว้ก่อน
อืม
แต่หนูจะเอาแบบอย่างเงี้ย
พวกนี้
ไม่เอาแช่ฟรีซ
พวกนี้ต้องดูอีกทีว่าเพราะว่ามันได้มากได้น้อยไม่ไม่เหมือนกัน
หนูจะเอาสามโล
สามกิโล
เอาแพ็คละโลแพ็คละโล
นี่ครับปูนิ่มครับฟาร์มปูนิ่มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้เป็นเป็นคนแรกเลยครับ
หาดเจ้าหลาว ครับผม
เพราะว่าหลังจากนั้นอาจจะ
แล้วแล้วแล้วเอาไปเป็นเป็นเงี้ย
ไม่พอ ไปแช่ตู้เย็นสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเขาก็น็อก
นิ่มมากนะฮะ นี่ฮะ
บุญเราก็เอา
สลบ
แม่ต้องถาม
มันตายอยู่ดี
นี่นิ่มมากนะฮะ
แม่แม่จะให้แช่เย็นแล้วแม่บอกว่าแม่กินตรงนี้มันแน่นดี
<laughs>
แล้วมันก็แน่นหลายวัน
อ้าว ยังให้แม่ฆ่าได้ไหมแม่มีฆ่า
นี่ฟาร์มปูนิ่มนะฮะ
ก็ต้องใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นน็อกสักตู้ฟรีซนะครับสักยี่สิบนาทีก็สลบแล้วครับ
หลังจากที่ลอกคราบนะครับเขาจะอยู่ได้ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง
นี่ก็ทำได้เลย
นะครับเปลือกเขาก็จะแข็งตอนนี้เป็นปูนิ่มอยู่วิธีการเราขึ้นมาจากทะเลเสร็จแล้วครับมาน็อกน้ำจืดนะครับ
เราผมขอ
เนี่ยฟาร์มปูนิ่มครับ
เบอร์โทรด้วย
ที่หอยนางรมตัวใหญ่มากครับ
ลมนะ
นี่แกะออกมาที่แบบ กินตัวละร้อยกว่าบาทตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทฮะหอยนางรมครับ วันนี้ก็มา
กินน้ำก่อนได้เลยนะครับน้ำในตู้เย็นน้ำ
ชมที่ฟาร์มนะครับ
อัน
ฟาร์มปูนิ่มนะครับนาราฟาร์มปูนิ่มอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะฮะก่อนถึงวงเวียนหมูดุดนะครับ
ปูดองเดี๋ยวค่อยมากิน
อยู่ด้านขวามือลงกับเขามาด้านขวามือก่อนถึงปั๊มปตท
นี่ออกพักโรงแรมกันมาแล้วเหรอครับหรือว่าเพิ่งมาเที่ยวกัน
เดี๋ยวพามาเที่ยวสอบถาม ไอ ดี ไลน์ทางเบิ้ม
เจอพายุกันพอดีเลยนะเมื่อคืน
จัดให้พามาศูนย์แปดหนึ่งสองห้าเก้าเจ็ดแปดสี่หกขอบคุณครับ
พายุเข้าสามคืนติดเลยครับ